รับเข้าสู่ J Journey นะฮะ วันนี้เนี่ยแพ็คกระเป๋ากันอีกแล้วนะ นี่เลย <laughs> วันนี้นะฮะจะพาทุกๆคนเนี่ยไปดูพิธีการอาบน้ำทะเลกันนะฮะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปนี่ดูฮะ วิธีการเซ็ตรถตู้ของผมนะ อันนี้อุปกรณ์ของที่ใช้ถ่ายทำนะฮะ เพราะว่าวันนี้จะมีไปขึ้นเรือยอชต์กันด้วยนะฮะ เวลาเอาลูกๆไปด้วยครับ สิ่งสำคัญเลยคือ รถตู้ <laughs> พอดีว่ารถตู้ ที่ผมใช้เนี่ยเป็นฮุนไดที่สามารถ หมุนเบาะได้ เรียบร้อยแล้วนะฮะ หมุนเบาะเรียบร้อยนะฮะ หันหน้าเข้าหากันแบบนี้ลูกชอบครับ แล้วเราก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ ดึงตัวนี้มาให้เขายืดขายาวๆได้ เรียบร้อยแล้วครับ ห้องของเด็กๆนะครับ นี่ มีเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยนะครับ แล้วก็คุณแม่เขาก็จะเตรียมหมอนไว้อย่างนี้ให้กับคุณลูกนะฮะ นอนได้อะไรแบบนั้น ยืดขาได้อ่ะพี่คินน้องแคร์ยืดขาเอายืดเดี๋ยวค่อยใส่รองเท้าอยู่ยืดขาวางอย่างนี้ได้ โอเค สบายแล้ว พร้อมหรือยังครับ
พร้อมมากค่ะ
ไปละ
Let's go
รถติดครับ ผลของการเรียนออนไลน์ก็จะเป็นแบบนี้แหละครับน้องแคร์ก็ชอบเรียนออนไลน์ครับอ้าวคนเรียนตื่นแล้วเหรอนักเรียน เรียนถึงไหนแล้วลูก
ตั้งใจเรียนมากเลย
ตั้งใจเรียนมากเลยใช่ไหมคะ
ชิดซ้ายตรงทางแยก
ผมน่ะจะนั่งทำงานนะก็ไม่เป็นการทำงานหนึ่งก็จะถามว่าลูกเรียนหรือยัง สองก็จะถามเมียก็จะถามว่าทั้งที่ตัวเองขับแผนที่ก็มี จะซ้ายจะขวา ก็ไม่ดูแผนที่ ก็ไม่รู้อะไรนะแล้วมีแผนที่ไว้ทำไมก็ไม่รู้
เอาเพื่อความชัวร์
คือถ้าจะบอกว่าให้ผมแบบบางทีเวลาไปต่างจังหวัดไกลๆแบบว่าผัดกันขับรถเจนอนพักผ่อนเลยสักพักหนึ่งเจซ้ายขวา
ซ้ายตรงทางแยก
ได้ยินไหมมันพูดว่าอะไร
ชิดซ้ายตรงทางแยก
โอเค ชิดซ้ายตรงทางแยกเพราะนั้นก็ต้องชิดซ้ายตรงทางแยก ขับไปฟังเสียงมันด้วยมันอุตส่าห์พูด
ตรงทางแยก
มันบอกว่าอะไร
ชิดซ้ายตรงทางแยก
โอเค หลับสบายเลยคนนั้นน่ะ จริงก็พาใกล้ถึงแล้วนะฮะ
อีก300 เมตร
แต่ก่อนจะไปอาบน้ำทะเลเนี่ยเราจะไป ที่โรงแรมก่อนขอไปเช็คอินก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยสมาชิกหลายสิบท่านนะฮะ
หลาย ท่าน มากประมาณ50ค่ะ
รวมเด็กๆด้วยปะ
50ไม่รวม50กว่าคน
เรียกได้ว่าเหมาโรงแรมกันเลยดีกว่านะฮะเดี๋ยวไปดูโรงแรมกันก่อนว่าโรงแรมจะเป็นยังไงนะ
อันนี้กำลังถ่ายทอดงานค่ะ
ถ่ายทอดอะไรครับ
เดี๋ยวเราจะหนีไปเที่ยว
อ๋อนี่ไปเที่ยว
ใช่ เราก็เลยต้องถ่ายทอดงานให้พี่อ้อ
จริงป่ะโอ้ยสงสารจังอ่ะ
อย่างเงี้ยแหละ
ไปด้วยกันไหมล่ะ
5,000พอค่ะ ไม่เป็นไรไม่ต้องสงสารค่ะ
อ๋อมีค่าส่งงานเหรอ อ๋อ
ส่งงานค่ะ ส่งงานต่อให้พี่อ้อรับแขกให้
อ่าฮะอ่าฮะเรามาเคลียร์ที่ โรงแรมเรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องทำคือเราจะไปขึ้นเรือยอชให้ทันก่อนนะฮะตอนนี้ บ่ายโมง 33 นาทีแล้วนะฮะใครจะไปขึ้นเรือบ้าง โอ้โหใครรักคุณป้าบ้าง โอเค ระหว่างรอเรือเติมน้ำมันนี่เราก็ต้องถ่ายรูปกันก่อนครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับสวัสดี
บ สวัสดีครับลูกอยู่ไหนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับยังสวัสดีครับยังสวัสดีครับยังลูกสวัสดีครับสวัสดีครับยัง
สวัสดีครับก็หน่อยแล้ว นี่หนึ่งครอบครัวครับอันนี้ครอบครัวคุณไปไหนครับ
ไม่ใช่ ภรรยาหายครับใช่ครับผม
อ๋อมาแค่สองคน อ๋อเหรออ๋อ
ใช่เขาไปเก็บได้จากข้างหน้าก็เลยมากับเขาด้วยครับ
โอเคโอเคเรียกมานะ
ได้ครับ
อันนี้คู่หนึ่งนะฮะอันนี้แก๊งเสื้อขาว
สวัสดีค่ะ
นี่ครับ
กำลังเต้น
กำลังเต้นกำลังเต้นนี่ครับนี่อันนี้บ้านนี้อันนี้บ้านนี้แก๊งเสื้อขาว อันนี้แก๊งหนึ่งครับ อันนี้แก๊งเสื้อดำ อันนี้ออกก่อนนะฮะคนละบ้านคนละบ้าน <laughs> นี่อีกบ้านหนึ่งนะครับนี่อ้าวคุณเจอภรรยาคุณแล้วใช่ไหมครับ
เจอแล้วครับผมเจอแล้วครับ
โอเคโอเคโอเค มาถึงเรือนะฮะเรือเรามีอยู่2ชั้นนะ ฝั่งนี้เราจะ ชั้นล่างนี่มีแอร์นะพอมาถึงด้านบนนะครับก็จะเป็นที่ของกัปตัน เราบังคับกันอยู่ด้านบนนี้นะฮะแจ๋วเลย
ตอนนี้เราต้องแนะนำตัวก่อน
ครับ ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ
พอร์แอมพอร์เอฟเอ็มครับ
ชื่ออะไรคะ
แอลค่ะ
แอลค่ะ
ชื่อเอลครับ
โอเค กัปตันชื่ออะไรคะ
พี่พงศ์ครับหมายของเราคือเกาะเกร็ดแก้วที่ชาวบ้านทั่วไปเรียกก็คือเกาะลิง
เกาะเกร็ด เกาะลิงเหรอฮะ
กบเล่นน้ำสไลเดอร์
อ๋อ เอาละฮะวันนี้เรามาสำรวจเรือกันดีกว่า อันนี้เรือชื่อว่าอะไรครับพี่ ชีลาสเหรอเรามาสำรวจเรือชีลาสกันว่าภายในเรือชีลาสนี่มีอะไรกันบ้างนะฮะ ห้องนี้ห้องแอร์ อันนี้ห้องแอร์นะก็จะมีบาร์เราก็สามารถ เตรียมอาหารอันนี้เป็นอาหารน่าจะเป็นอาหารเย็นนะ เราสามารถลงห้องใต้เรือได้นะ นี่ฮะ เพราะ มาถึงก็จะเจอห้องน้ำเลยนี่นะฮะ ในห้องน้ำเรือเนี่ยก็อาจจะแบบขี้ไปยกเยกไปนิดนึงนะครับไปดูห้องอีกฝั่งหนึ่งครับ ว้าวอันนี้เป็นห้องนอนนะฮะขออนุญาตครับเข้ามาดูห้องนอนกันครับซึ่ง โอ้ยนอนได้นะฮะโอเคนะฮะ นอนดูมีแอร์นะฮะเย็นๆสบายๆนะฮะ เวลาจอดใครจะมานอนพักตรงนี้ก็ได้นะฮะอันนี้ในส่วนของแอร์นะฮะ ก็จะมีที่เก็บต่างๆช่องเก็บต่างๆนี่มีห้องนอน ฝั่งด้านนี้เหมือนกันไหมครับเหมือนกันนะพามาดูฝั่งด้านนี้นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดู ข้างบนกันนะฮะว่าข้างบนเป็นยังไงบ้างนะด้านหลังเรานะฮะ
นี่สระน้ำครับ
อันนี้อะไรครับ
สระน้ำครับ
สระน้ำเหรอ
ครับเป็นนุ่นข้างเรือเป็นสไลเดอร์ครับ
อ๋อ
แล้วก็
นี่สไลเดอร์นู้นเหรอ
สไลเดอร์ใหญ่ครับข้างเรือครับเดี๋ยวจะเป่าลมครับ
อ๋อ เดี๋ยวจะเป่าลมนะมีสระน้ำกำลังจะกลางสระน้ำสระน้ำจะไปกลาง
แล้วก็มีพวก ท้ายเรือครับ
ทะเลเหรอ
ใช่ครับ
กลางหลังเรือ
ครับจะไปทิ้งสมอและกลางครับ
อ๋อที่สมอละกลางนะฮะพามาตอนนี้ทุกคนนี่หนีขึ้นมาอยู่ชั้น2กันหมดนะฮะ ซึ่งผมรู้เลยว่าข้างล่างเมาครับ <laughs> ข้างบนนี่ก็จะเป็นที่ เขาเรียกอะไร เด็กๆนะฮะอยู่กันนะครับนี่ เป็นครอบครัวหน่อยลูก <laughs> นานๆคุณป้าจะได้กอดคุณแม่นะเนี่ย รู้สึกลูกจะงอนนะฮะ เอาไม่เปรี้ยวแล้วเหรอ ถึงแล้วเกาะเกล็ดแก้วนะฮะตรงนี้เกาะอะไรรู้ไหมที่เราจะไป เกาะอะไรรู้ไหมครับ เกาะอะไรนะครับขออีกที
เกาะเกร็ดแก้ว
เกาะเกร็ดไงลูกอยู่แถวปากเกร็ดนะครับ จริงๆแล้วที่เขาจอดตรงนี้เนี่ยตรงเกาะเกร็ดแก้วเนี่ยเพราะว่าคลื่นไม่ค่อยมีตรงนี้เป็นพื้นที่ที่มีภูเขาล้อมรอบนะฮะคลื่นไม่แรงนะฮะเขาก็เลยจะมาปล่อยทิ้งเราไว้ตรงนี้ที่จะโดดน้ำหรือจะทำกิจกรรมอะไรต่างๆนะฮะตรงนี้ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวเราทิ้งสมอตรงนี้นะฮะ ลิงอยู่ไหนครับอ๋อมีเกาะลิงนู่นไงลิงเต็มเลย เรากำลังจะไปเล่น banana boat กันนะอย่างนี้นะอย่างนี้นะโอเค อาจารย์เร็วมา
บินเดียวเลยบินเดียวเลย
เอาละฮะตอนนี้ เรามาแบบจักรจี้มากครับนี่คุณลุงนำมานะฮะคุณลุงนำมา นอนสบายๆครับเหมือนชมวิวอยู่แถว ไหนสักแห่งหนึ่งแล้วก็นอนไปไม่ต้องสนใจอะไรนะฮะโลกใบนี้เป็นของเรา มีคนจับเราตีโค้งจับเราตีโค้งจับเราตีโค้ง นี่ถ้ามี แก้วไวน์แก้วเบียร์ผมนั่งกินต่อได้เลยนะเนี่ย เดี๋ยวเราไปต่อบานาน่ายังเอายัง เดี๋ยวไปต่อบานาน่าโบ๊ทครับ ตอนนี้เขาเหมือนมีสูตรนะฮะเลี้ยวซ้ายเอียงซ้ายตามเลี้ยวขวาเอียงขวาตาม ยังไงก็ไม่พ้นครับเชื่อผมเถอะ <laughs> ไอ้เล็กไฟก็อยู่ นี่ฮะอ๋อ ผมพยายามแล้ว แต่ไม่มีใครฟังผมเลย <laughs> รู้หรอ คืนพี่นะ โอ้ของขึ้นมา เอาละฮะกับภารกิจของการล่องเรือของเราในวันนี้ใช่ไหมฮะ ตอนนี้เราอยู่ฝั่งแล้วนะตอนนี้คุณแอร์นี่ยังไม่เปลี่ยนชุดเลยนะ ตอนนี้สลบกันไปหลายคน อันนี้น้องเอเทนล่วงไปแล้ว1คนแม่ๆนะฮะ อันนี้น้องแคร์ล่วงไปอีก1คนนะฮะ แล้วก็ยังมีเด็กๆที่แบบว่าเขาเรียกอะไรเหนื่อยเนาะ
เหนื่อยพี่
เหนื่อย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 
แต่สนุกนะ
ฮะ แต่สนุกนะ
สนุกนะ
มาล่องเรืออย่างนี้นะรวมๆกันมาหลายๆคนนะ
ใช่ ค่ะใช่ค่ะ
ใครอยากจะหิ้วเครื่องดื่มอะไรก็หิ้วมา ข้าวก็สั่งเขาได้
ใช่
เดี๋ยวไงนะฮะดูต่อว่าเราจะไปไหนกันต่อกับ J Journey ดีเช้าวันที่2นะฮะของการมาอาบน้ำทะเลนะฮะบอกเลยว่ายังไม่ได้อาบนะสวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะเด็กๆสิ่งที่ผมไม่ได้มากี่ปีนะ 7-8 ปีได้ไหม9 ปีครับสิ่งที่ผมตกใจครับว่าผมยังเห็นมันอยู่ครับเครื่องเล่นฟิลิปตัวนี้พร้อมกับเพลงของ
โอลิเวีย
โอลิเวีย <laughs> อะไรล่ะ แม่งยังอยู่ครับแผ่นนี้นี่ซื้อมาเป็น10 ปีนะครับจนผมแบบ ฟังแล้วผมต้องกลับไปซื้อตามนะฮะนี่ เอาละฮะเดี๋ยวตอนนี้นะฮะก่อนที่เราจะทำพิธีอาบน้ำทะเลนะฮะเขาก็ต้องมีการเตรียมงานหลังบ้านกันด้วยนะว่าหลังบ้านเนี่ยจะต้องทำนู่นนี่นั่นซึ่งไปดูกันว่าตอนนี้เขากำลังนั่งทำกันอยู่นะว่าเขากำลังทำอะไรกันอยู่นะครับอันนี้กำลังเตรียมงานกันอยู่ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยครับ ชัดเจนใช่เลยครับ
ครับกำลังเตรียมงานอยู่นะฮะ
นี่ฮะ เตรียมอย่างสุดความสามารถ
ครับผม
โดยที่ทุกคนไม่ได้เป็นมืออาชีพเลย
ใช่ครับ
แต่มีความตั้งใจอย่างสุดๆ โดยเฉพาะบอสใหญ่ของเรา จะทำกระทงให้ดูมีความสวยและอลังการ
ครับ
เดี๋ยวคอยดูตอนจบว่าจะสวยและอลังการขนาดไหน
อันนี้วันนี้นะเรามีคนมาที่จะ มาเขาเรียกอะไรนะอาบน้ำทะเลประมาณ50
อาบน้ำทะเลครับน้ำทะเล
กว่าคนนะ
50 กับ 60อะ
เท่าไหร่กี่คนไม่รู้พี่มด
ถ้ารวมเด็กๆด้วย70 คนอะรวมเด็กๆด้วย
ประมาณตก 70 คนนะ
อ่าฮะแต่ถ้าลงอาบจริงๆก็น่าจะ50 กว่าคนเด็กๆก็ลงมาเล่นน้ำเดี๋ยวปกติธรรมชาติไป
ครับผมซึ่งวันนี้นะฮะเราเหมารีสอร์ทกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ใช่ สวยงามมากครับรีสอร์ท
รีสอร์ทใหญ่มากนะเดี๋ยวมาดูว่าแต่ละคนเขาทำอะไรกันบ้างครับผมเห็น
ร่มรื่น
พี่พึ่งกำลังนั่งจุ่มจุ่มจุ่มกระทงอยู่เดี๋ยวไปดูกันครับ
นี่ฮะ เขาทำกระทงมาให้ผิดครับ จริงๆสาเหตุคือทำให้ใหญ่กว่านี้ บอสเราสั่งซะดิบดีแต่คนทำเขาก็เข้าใจอีกแบบหนึ่งว่าต้องทำให้ดีให้สวย
ครับ อ่าฮะ
สวยผิดขนาดอีก ตอนนี้ก็เลยต้องใช้วิธีการแก้โดยที่บอส รับผิดชอบ
ก็เลยกลายเป็นกระทงดาวเรืองเจริญรุ่งเรืองเลย
ดาวเรืองลุงเจริญรุ่งเรือง
นี่แต่กระทงสวยนะกระทงสวยมากเลยนะครับนี่นะฮะ รายละเอียดนะฮะ
วิลิตเตรียมดอกไม้ค่ะ
กำลังทำอะไรอยู่ครับ
เตรียมดอกไม้
เตรียมดอกไม้
ดอกไม้ที่ถวาย คนละหนึ่งดอก
แล้วก็นอกจากดอกไม้ที่ถวายนี้แล้ว เราต้องเด็ดอันนี้อีกเพื่ออะไรครับอันนี้
ดอกไม้โปรยครับ
ดอกไม้โปรยนะฮะเห็นไหมเนี่ยคุณรู้ไหมว่าขั้นตอนข้างหลังบ้านเนี่ยไม่ได้ง่ายๆนะอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
นี่คือชุดกระดาษของคนปีชง 65ซึ่งกระดาษเนี่ยจะมีทั้งหมด12แผ่นหนึ่งเตี๋ยจะมี12แผ่น
อือฮึ ครับอ่าฮะอันนี้คือ
แล้วก็ธูป
กระดาษก็จะมีทั้งธูปมีทั้งคนที่จะต้องปัดปีชงซึ่ง
ถูกอยู่นี้
ก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้วันเดือนปีเกิดไปแล้วเนาะก็จะได้รู้ว่าใครชงใครไม่ชงนะฮะ
ถูกต้องซึ่งกงก็ได้มาทำพิธีในพวกกระดาษนี้เรียบร้อย
อ๋อนี่ทำแล้วนี่มีรอยเจิมเรียบร้อยแล้วครับผมเรียกว่าเจิมได้ไหม
ใช่ใช่ ใช่ซึ่ง ใช่ใช่เพราะในกระดาษทุกแผ่นเนี่ยข้างในเนี่ยกงประทับตาไว้หมดเรียบร้อยแล้ว
ครับ อือฮึ
อันนี้คือตรงนี้เพราะว่าคนที่มามืออันนี้แค่เขียนชื่ออย่างเดียว
ครับ
แล้วก็จุดธูป
อือฮึ
ไหว้ก่อนที่จะลงอาบน้ำ อันนี้คือส่วนหนึ่ง
ครับ
คือชงที่ทำวันนี้ครั้งนี้คือเขาเรียกว่าชงตั้งรับ
ชงตั้งรับ
ปีชงปีหน้า
คือ อ๋อปีหน้า
เพื่อให้แรงปะทะของคนที่จะเจอเนี่ยได้น้อยที่สุด
ครับ อืม
ที่จะบังเกิดขึ้นได้
ครับ
นะแล้วพอปีหน้าเนี่ยช่วงตรุษจีนอันนี้คือมันจะเริ่มเปลี่ยนของการที่จะเปลี่ยนของปีใหม่เพราะฉะนั้นตรงนั้นน่ะจะต้องทำใหม่อีกครั้งหนึ่งกระดาษเรื่องต่างเนี่ยจะเป็นชุดใหญ่กว่านี้
ครับ อือฮึ
อันนี้คือความสมบูรณ์แบบสำหรับคนปีชง
ครับ
นะฮะอันนั้นคือส่วนนั้น
อืม แล้วเวลาเราดูชงเนี่ยเราดูชงของปีนี้หรือปีหน้าครับ
ปีหน้าครับไอชงอันนี้คือทำของปีหน้านะ
อ๋อของปีหน้านะคือเหมือนประมาณว่าไปตั้งรับรอไว้ก่อน
ครับ ถูกต้องเหมือนสร้างพละกำลังตัวเองสร้างเกราะตัวเองให้แข็งแรง
ครับ ครับ
เพื่อที่ไปเจอข้างหน้าเนี่ยเราจะได้มีแรงผลักออกไปตอนนี้พอผลักออกไปแล้วปั๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นชงดี
ครับผม
ผลที่ออกเป็นชงดีมากกว่า
อ่าฮะ
นั่นคือส่วนตรงนั้น
อันนี้คืออุปกรณ์ทั้งหมดนะ
แล้วเดี๋ยวดูตอนพิธีกรรมเอาแบบสมบูรณ์แบบเอาแบบสวยงาม
ครับ
เอาแบบสมความมุ่งมา่ปรารถนาของแต่ละคนที่ทำแล้วได้ไป
อืม ครับ
เดี๋ยวเรามาดูตอนพิธีตอนนู้นกันอีกทีหนึ่ง
ครับผม
นะฮะ
นี่โหนี่ไปถึงไหนแล้วบอส
ใกล้แล้วฮะ
นี่คือกระทงดอกดาวเรืองทำให้เราเจริญรุ่งเรือง
มาครึ่งทาง ใช้คืน คือจริงๆแล้วเราสั่งให้มันใหญ่อะปัญหาของเราคือมันเล็กลง
ครับ
แล้วเราจะต้องใส่ดอกไม้ข้างในเนี่ย50 ดอก เราจะทำยังไงก็คือเราก็เลยต้องทำขอบให้มันสูง
อือฮึ ครับ
สูงขึ้นมา เพราะว่าเขาไม่ทำขอบให้เราเลยเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ยเขาไม่ทำขอบให้เราเลยใช่
อือฮึอือฮึ มันไม่มีขอบ ใช่กระทงเดี๋ยวจะหลงทางเอา
ใช่เราก็เลยแบบว่าเราก็คิดว่าเอ้ยทำยังไงแก้ปัญหาเราก็เลยคิดว่าเอาไม้เสียบลูกชิ้นนี่แหละ
อ่าฮะ อืม
มาแล้วก็เอาดอกไม้เสียบรอบนี้มันจะได้กว้างขึ้นพอกว้างขึ้นเอาดอกไม้ใส่เข้าไปมันก็จะได้อยู่
ครับ อ่าฮะ
ก็แค่นั้นเองครับ
นี่นะฮะเป็นกระทง
แต่ทีนี้เผอิญว่าเรามีดอกดาวเรืองเยอะอยู่แล้วเราก็เลยเอาดาวเรืองมาใช้แบบนี้ดีกว่า
ครับ ก็เลยกลายเป็นกระทงดาวเรืองไป
ใช่ครับวิธีง่ายสุด
อ่าฮะอ่าฮะ
สำหรับคนทำกระทงไม่เป็น
ครับผมเดี๋ยวเรามาดูว่ากระทงดาวเรืองสุดท้ายหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับเสร็จแล้วครับกระทงดาวเรือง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 
เสร็จแล้ว ใช่จะเป็น อันนี้เอาไปทำอะไรคะพี่อ้อตลกมาก อันนี้ไปทำอะไร
เปาเปาครับเปาเปา นี่ครับเปาเปาสติมาของเรานะฮะเป็นไงบ้างครับมาถึงกี่โมงครับ
สวัสดีครับผม สติมา เพิ่งมาถึงเลยครับพี่เจ
อันนี้เป็นการอาบน้ำทะเลครั้งแรกไหม
ครั้งแรกเลยฮะ
เคยอาบแต่น้ำมนต์
เพิ่งอาบแต่น้ำมนต์เพิ่งไปโดนสาดมา
อันนี้เป็นการอาบน้ำอะไรอาบน้ำทะเล
น้ำทะเลไม่รู้ว่าเป็นยังไงเนี่ยครับกำลังลุ้นอยู่
เริ่มต้นนะฮะเขาก็จะเขียนนี่กันก่อนเลยนะครับ1เตี๋ยนะฮะซึ่งใน1เตี๋ยเนี่ยก็จะมีชื่อวันเดือนปีเกิดนะแล้วก็มีปีนักษัตรซึ่งสำหรับคนที่ชงเนี่ยเขาก็จะต้องมีวิธีการปัดชงด้วยนะฮะแต่คนที่ไม่ชงเนี่ยก็ไม่ต้องปัดเบื้องต้นนะฮะเราจะต้องหาคนที่ไปยืนข้างกงก่อนนะฮะ2คนนะฮะซึ่งมีผู้สมัคร1คนแล้วไม่ได้สมัครครับผมจับไป
จัดไปใช่ไหมครับ
เดี๋ยว คุณต้องไปยืนข้างกงก่อนนะครับ
ได้ครับ ตอนนี้เลยครับ
เดี๋ยวช่วงประมาณบ่ายสอง
ได้เลยครับ
วิธีการก็คือเขาจะมากันเราก็พาคนไปยืนตามจุด และคอยประคองกงสิ่งที่เราจะต้องถือ1มีธง
ครับ
2มีเหมือนตราประทับ
ครับ
ประมาณนี้นะ
ได้
ห้ามมองระหว่างเขาล้วง
ครับ
<laughs> อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงโอเคเดี๋ยวคู่แรกเป็นพี่อ๋องนะฮะพี่อ๋องกับ
ได้ ได้ครับ
พี่จอร์ดนะกรุ๊ป2ครับกรุ๊ป2อันนี้ผัด2
ให้ผมลงข้างอากงใช่ไหมได้ครับ
ใช่ครับ ผัด 2นะผัด2นะ อยู่ข้างกง เราเปลี่ยนทุก1ชั่วโมง
ใครชุดแรก
ชุดแรกมีพี่จอร์ดครับ กับอ๋องฮะ
สามคนไม่อยากชุดหนึ่ง
ดู เอา ชุด2มีกิจกับบอย
ไว้ใจผมไหมครับ
<laughs> นี่ฮะนี่แผนของเรานะครับ ดูไงเหรอนั่งดูอ่ะ
ดีอลสวัสดชาน่าบูเบอร์เบอรี่
ไม้ช่วยหน่อย จอร์จกับอ๋อง
อยู่หลังอากงในทะเล
อยู่หลังกงมีธงมีตาปั๊มหน้าที่คือคนที่กำลังจะมาตรงเนี้ยเนี่ยเขาจะ ต้องเซเซเดินเดินมา ก็ไปช่วยเขาแล้วระหว่างพอทำพิธีเขาจะทำพิธีด้านนี้หันหน้าออกทางทะเล หันหน้าออกทะเลเสร็จเนี่ยตรงเนี้ย เขาจะต้องมีโปรยนู่นพอโปรยเสร็จตอนดำน้ำเนี่ย มันไม่จม กด
กดให้เขาจม
1 2 3ฮึบ
จะบาปเหรอ
แล้วก็ให้เขาขึ้นมาหายใจนะ
ทำไงได้ให้น้ำมิดหัว
แล้วเขาก็ขึ้นมาเสร็จ1 2 3ฮึบ ประมาณ3รอบจนกว่ากงจะบอกว่าโอเคไปพอไปเสร็จเนี่ยคราวนี้เวลาเขามาเขาจะเข้าด้านนี้เข้าด้านซ้ายมือเรา เข้าด้านซ้ายปึ๊บปึ๊บปึ๊บออกด้านขวา
เราก็หันหน้าออกทะเลเหมือนกัน
แล้วระหว่างที่เขากำลังขึ้นมาก็ไปดึงมาอีกคนนึงซึ่งอีกคนนึงจะต้องรอแล้ว เพื่อจะเวลามันช้ามันจะมาช้าตรงคนที่แบบ ไม่รอตรงเนี้ย ตอนระหว่างตอนนี้นะฮะทุกคนกำลังอธิษฐานกันอยู่นะฮะ คงกำลังรออยู่นะฮะด้านนู้นนะฮะ เดี๋ยวรอค่อยๆอธิษฐานนะฮะเพราะว่าคำอธิษฐาน3จบนะ คำอธิษฐาน3จบนะครับ3จบนะครับอีกปัญหาหนึ่งนะฮะที่ผมยังไม่ได้ทำเลยคือตัดเล็บแล้วก็ <laughs> ตัดผมนะฮะเอาแล้ววะ <laughs> กัดเอา มีการตัดเล็บ เดี๋ยวตัดก่อนดีกว่าไหม <laughs> เป็นหน่วยอะไรครับเป็นหน่วยอะไรครับ
support ครับช่วยชีวิต
ช่วยชีวิต
<laughs> เวลากลับมาแล้วบางคนทนคลื่นไม่ไหวเนาะบางคนกลัวน้ำเรา
ครับ
support นิดนึงนะครับ
นี่ครับเดี๋ยวคอยดูนะฮะเดี๋ยวจะช่วยชีวิตฝั่งนู้นนะฮะเอ้ยไม่รู้ใครจะช่วยใครนะ
<laughs>
อะไรครับนี่อะไรครับ เอาได้ตังค์ครับ
ตังค์ครับ
โอ้อันนี้คือระหว่างที่เราไปรับเขาเนี่ยเราก็จะล้วงกระเป๋าเข้าไปด้วย
ใช่
อ๋อ
ของใครครับ
เงินใครครับเงินใครครับ เป็นไงครับพี่
ดีมากดีมาก
ดีมาก
ดีมากเลยค่ะ
คุณปารู้สึกไงบ้างครับ
ค่ะดีค่ะ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างดีไหมวันนี้
ดีค่ะดีดีดี
โอเค
ไว้เจอกันใหม่ค่ะ
รู้สึกดีครับ ได้ปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปหมดแล้วครับ
รู้สึกโล่งมากเลยค่ะ
ชอบไหมชอบไหม
ชอบมาก
โอเคพี่คินล่ะครับพี่คิน ชอบไหมครับ
ชอบมากเลยครับ
โอเคไลเกอร์ละลูกไลเกอร์
ชอบมากครับ
ชอบมากครับนี่
สบายครับ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ก็ดีครับพิธีดีพลังดี ลูกๆสนุก <laughs> มาเล่นน้ำทะเล
ตอนที่ว่ายอยู่เนาะ
ก็ขอให้เฮงๆรวยๆครับ
ฮะแล้วก็อยู่ๆก็ออเดอร์มา
ออเดอร์มาไม่น่าเชื่อ
ฮะกี่สิบล้านครับ
นับไม่ถ้วนเลยครับมือนับไม่ถ้วนเลยครับ เอาเป็นว่าเฮงครับ
เฮงครับนะบอกแล้วใครไม่เฮงกูเฮง
ใครไม่เฮงกูเฮงครับ
และนี่ก็เป็นพิธีอาบน้ำทะเลที่พวกเราเนี่ยได้จัดกันขึ้นมาในปี 2564 เพื่อทิ้งสิ่งที่ไม่ดีในปีเก่า และต้อนรับสิ่งดีๆ ในปีใหม่ 2565 ครับสำหรับทริปนี้นี่ผมก็อยากจะขอขอบคุณทีมงาน และก็อาสาสมัครทุกๆ คนเลยนะฮะที่ถึงแดดจะร้อนคลื่นลมจะแรงขนาดไหน ก็ยังมีรอยยิ้มอยู่ตลอดเลยล่ะครับ เอาจริง ๆ แล้วนะรอยยิ้มของทุกคนในวันนี้เนี่ยก็ทำให้ผมเชื่อแล้วล่ะครับว่าทุกๆ คนเนี่ยจะมีทั้งกำลังใจและแรงขับเคลื่อน เพื่อที่จะไปเจอในสิ่งดีๆ ในปี 2565 อย่างแน่นอนสำหรับคราวหน้าเจจะพาไปเจอนั่นนู่นนี่ที่ไหน ติดตามได้ในเจเจอนี่ครับ